เรียกได้ว่า ไฟดับเลยทีเดียว
ไม่ใช่แค่ไฟนะเสียงในหูมันดับด้วย
เป็นไงครับร้อนไหมฮะ ข้างหลังได้ยินชูมือขึ้นเราวิ่งรอบ BTS ให้ดูหน่อยฮะ ยังได้ยินอยู่นะ ไม่ได้ยินเลย สวัสดีทุกคนนะครับผมต้าห์อู๋ครับ
สวัสดีนะครับผมออฟโรดนะครับ
ว้าว
อ๋อ
เมื่อกี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยเราร้องมากๆเลยนะฮะ
ครับ
ทุกคนเก่งมากครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ผมอยากจะ congratulation to เป็นต่อ
ถูกต้อง
เป็นต่อคือหนึ่งในสมาชิกวง Last One นะครับผม และตอนนี้เขาก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินใน Starlight แล้ว เรียบร้อย ขอเสียงให้เป็นต่อหน่อยได้ไหม
ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรานะครับผม LAZ iCON นะครับก็ความตั้งใจของเขามันได้ออกดอกออกผลแล้วเป็นที่เรียบร้อยยังไงก็ เป็นฝากติดตามผลงานของเป็นต่อเรื่อยๆต่อไปนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเรานะครับผมใครที่ไหนมีใครดู LAZ iCON บ้างไหมครับ โหก็แป๊บเดียวก็3 ปีแล้วนะครับเร็วไหมครับ แป๊บๆนี่ก็คือเราก็แก่แล้วเนาะ
โอ้โห ใจร้ายก็เหลือเกิน
ไม่ใช่ก็เราไงหมายถึงว่า
อ๋อเราใช่ไหม
เรา
แล้ววันนี้แน่นอนครับผมมาที่นี่แล้วนะครับผม The Magic
ครับคนร้องได้ เหมือนแบบว่าเพลงช้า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 งเนาะ ไม่ใช่คนละชาติกัน โอเคผมว่าเด็กช่างนี้น่าจะไม่ทันแล้วใช่ไหมครับ ไหนมีใครแบบว่าโตแบบเพลงช้างก็แบบผมบ้าง มี ยังมียังอยู่แสดงว่ายังวัยรุ่นอยู่ <laughs> แต่ว่าจริงๆเพลงผมไม่ได้เตรียมมาแค่นี้ผมอยากมีเพลงสุดพิเศษมาให้กับทุกๆคนที่ฟังกัน ไหนปีนี้มีใครรู้สึกว่า ตัวเองมีอกหักบ้างไหมครับ ไหนมีใครอกหักในปีนี้โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร อกหักเดี๋ยวเราหาใหม่ก็ได้ ถูกไหม อย่าไปแคร์อย่าไปสนเพราะผมเชื่อว่า รักแท้เนี่ยมันมีอยู่เสมอ ผมขอมอบเพลงนี้กับทุกคนนะครับผมรักแท้ครับ ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ รักกว้างกว่ นั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกัน รักที่จบลง คงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเป็นหัวใจช่วยกันหน่อยได้ไหมครับ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอแม้ชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านั้นฟ้าและดินจะขวางเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ตราบเท่าที่หัวใจ ฉันมีเธอไม่ว่าเราต้องเจอเรื่องใดๆแค่จับมือกันไว้ เท่านั้นพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้ไปก็คือเธอไม่ต้องการ เพราะมากเลยครับ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเป็นหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันมีไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านั้นฟ้าและดินจะขวางเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ฟ้าและดินจะขวางเราจะข้ามผ่านไป แต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้ สิ่งใด
ทุกคนรู้สึกดีไหมฮะ หัวเหรอฮะ ดีขึ้นหรือยังครับ ยัง ดีขึ้นหรือยังครับ เนี่ยแล้วคนไม่รู้จักผมก็บอกโอ้ยนี่มันขี้แอคจังเลย โอเค ดีแล้วจริงๆใช่ไหมฮะโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อออฟโรดครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อออฟโรดครับ
มาคนเดียวเหรอครับ
ก็ไม่นะครับมีทีมงานกับหลายคนเลยนะครับ
แต่ทำไมมายืนอยู่ข้างผมคนเดียวครับ อันนี้ คิดอะไรหรือมีใจหรือเปล่าครับ
โอ้ย ผมมี
มีอะไรครับ
เพลงที่จะมอบให้กับทุกคน เออ
อ๋อแล้วไป
เออโอ้โหนี่ไปอาบน้ำมาเหรอครับ
กำลังจะไปอาบพอดีเลยฮะ
กำลังจะลงไปอาบ
ขาดสบู่ไม่มีสบู่กับยาสระผม
เออจริง
ถ้ามีสบู่กับยาสระผมเนี่ยจะเอามาอาบโชว์ตรงนี้เลย
จริงพัดลมก็เข้าได้
ลูกค้าเข้าได้
เอานี่คือเราขายงานตรงนี้เลย
อยู่แล้วนี่มันที่พารากอนเลยนะ
พารากอนมีแต่ของแร่ๆมีแต่ของดีๆ
มีแต่ของดีรวมถึงทุกคนด้วยจริงไหมฮะ พี่ก็พูดยื้อเวลาให้ตัวเองหายเหนื่อยนะ
อ๋อเขาเหนื่อยอยู่ให้ต้องเข้าใจเขานิดนึงนะครับเป็นไงเมื่อกี้ละลายกันไหมครับ ละลายกันเลยผมว่าทุกคนข้างล่างก็ละลายตั้งนานแล้วค่ะ ร้อนไหมครับ ร้อนหรือไม่ร้อนนะครับ
เพลงต่อไปคุณถอดเสื้อเป็นเพื่อนผมหน่อยดิ
โอ้โห
ผมใส่ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ผมใส่3ชั้นเลยอ่ะ
ใช่เอามา
แล้วมีเสื้อกล้าม พี่อยากให้ผมใส่เสื้อกล้ามเป็นเพื่อนพี่ป่ะ พี่ต้องถอดข้างหลัง
I see the best you before อ๋อไม่ให้ถอดอ๋อทีมงานไม่ให้ถอด ขอโทษด้วยทีมงานไม่ให้ถอด
ไม่ใช่ โอ้มันหนีบแป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ใครหนีบหางเต่า
ผมว่าแปลกๆผมก็ว่าทำไมมันจี๊ดแปลกๆ เกือบจะโรแมนติกแล้วใช่ไหมครับ โอ้ย เนี่ยเนาะตลกมันอยู่ในสายเลือดอะเนาะ โอ้
หล่อแล้ว
อ๋อหล่อแล้วโอเค
หล่อไหมครับ
อ่า ได้อ่ะเชื่อไหน
เราต้องเชื่อใจทีมเรา
อ๋ออยู่ที่หู โอเคเราเชื่อใจทีมอยู่แล้ว โอเค
พี่เริ่มไม่เชื่อใจตัวเองแล้วตอนนี้
เป็นไงทุกคน
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้
มอ นมันดังอยู่ปะ
คงต้องลอง รักเธอแน่เลย
เอาจริงพูดมาว่าเหนื่อยอยู่ใช่ไหม นี่พูดไม่หยุดเลยนะเพราะว่า
เอามาไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมทุกคนพร้อมสนุกกับเพลงสุดท้ายหรือยังฮะ ไหนขอเสียงคน
เหมือนจะเช็ดตัวแล้วแหละ
โอ้ยขอโทษครับ
นะฮะ
โอ้โหเปียกเลย
นะแหมแต่ไม่เป็นไรยินดีนะฮะ
เวลาเปียกจริงด้วย
ยินดีโอ้จริงไม่เป็นไรไม่เป็นไรสำหรับน้องๆพี่ยินดี
ผม อุ้ย
พี่ยินดีพี่ยินดี
ผมเล่นกับคุณพ่อลูกอ่อนจริงจังไปหรือเปล่า
ยังไง เฮ้ยโอ้โหใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากนี่โอ้ย เฮ้ย
พี่เพิ่งขึ้นมาไงไม่มีเหงื่อ
เรานี่ดูแลแบบว่า
โอ้โห
นะครับดูแลทุกฝีก้าวทุกการเคลื่อนไหว
เฮ้ย เช็ดผิดเช็ดเต่าแล้วมาเช็ดจมูก
แต่
แต่ว่าหอมครับ
อะไรนะ
แต่ว่าหอมเพราะว่าผมใช้น้ำหอมเมซงเรา
เนี่ยขายเก่งที่สุดนะครับโหแต่นี้แบบโหเหงื่อเขาเยอะมากเลยนะมันแบบเหมือนจะละลายเลยอะ เนาะละลายไหมทุกคนวันนี้
มันละลายไปแล้วครับตอนนี้
มันละลายไปหมดแล้วใช่ไหมฮะหมายถึงใจเราใช่ไหมที่ละลายไปหมดแล้วอะ
แพ้
นะครับวันนี้ดีใจมากนะครับมาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า
ครับ
โชว์ที่จบลงไปนี่คือถือเป็นของขวัญปีใหม่มอบให้กับทุกคนเลย
ใช
นะครับวันนี้รู้สึกไงบ้างฮะได้มาเจอกับแฟนๆที่สยามพารากอนแห่งนี้ครับ
่ คือ มันยิ่งใหญ่มากๆเลยครับคือ
อือฮึ
วันนี้ผมเห็นทุกคนแบบยืนเต็มลาน
อ่าฮะ
แล้วมันเป็นภาพที่สวยงามมากๆเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบมันส่งท้ายปีอะเนาะทุกคนก็คงแบบว่าได้หยุดพักกันแล้วแล้วก็ได้แบบพักผ่อนรู้สึกว่าเราได้มา
อ๋อ ครับ
entertain ให้ทุกคนได้มีความสุขกันครับมันมีความสุขมากๆตัวผมเองก็มีความสุข
เนาะ นี่ใครมีความสุขส่งเสียงมาหน่อยแล้ว นี่มันเป็นบรรยากาศของการเฉลิมฉลองนะครับอีกไม่กี่วันก็จะเขาน์ดาวน์แล้วแต่ว่าก่อนนี้เราผ่านคริสต์มาสมาในต้นคริสต์มาสสวยไหมฮะ
ใช่ โอ้โห
ออฟโรด
สวยมาก
สวยไหม แต่มันมีต้นเดียวมันไม่เหมือนสองต้นนะฮะ เห็นชอบถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาส
ครับ ไม่เป็นไรพี่ เพราะว่าที่นี่เขาจัดหนักจัดเต็มยิ่งใหญ่
มันก็จะไม่เหมือนเพราะว่าต้นนั้นผมสองคนไม่ได้ไปจัดเองฮะ
เออ
ตั้งอกตั้งใจจัดต้นคริสต์มาสจัดตรงจัดธีมน่ารักมาก
มันคนละแบบ มันพิเศษคนละแบบกันครับ
เนาะ
ใช่
ใช่
มันเป็นช่วง happy time
ใช่ครับ
มันอันนี้พิเศษสำหรับคนทั่วไปอันนี้เขาพิเศษสำหรับผมคนเดียว
อ่าฮะ
คนละแบบมันคนละแบบ
คนละแบบคนละแบบ
เอางี้ดีกว่า
ใช่
คนทั่วไปไม่เป็นไรนะครับ น้อยใจโอ้แฟนคลับก็คือทนทั่วเอ้ยไม่ใช่แฟนคลับคือแฟนคลับเรา
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าทุกๆคนที่มาสยามพารากอน
ใช
ใช่เอา
ก็สามารถมาถ่ายรูปต้นคริสต์มาสต้นนี้
่
แม้แต่พวกเราเองที่เดินมาก็มีความสุขได้เหมือนกัน
ได้ ครับ
ใช
ใช่ไหม่ แค่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็มีความสุขแล้ว
ใช่
ถูกต้องแล้วก็อย่าเทียบกันเลยเพราะว่าที่นี่เขาแกรม
อ่าฮะ
ต้นคริสต์มาสนั้น
ไม่
มันน่ารัก
อันเนี้ย
อ่า
ยังไงมีคนงอนแล้วนะมีคนงอนแล้วนะฮะ
เขายังพูดไม่จบแล้วเขางอนไปก่อนแล้วผมงอนแล้วพี่ผมงอนแล้ว
คือ ไม่ ออฟโรดยังไงต้าอู๋ว่าไง
ดู
ต้นคริสต์มาสที่คุณพูดถึงมันไม่เหมือนของผมหรอก
อ่าฮะ
ทำไม
เพราะว่าของผมอ่ะ มันพิเศษมาก
เอ้ยยังไงพี่
ผมสั่งซื้อตั้งแต่3 เดือนที่แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ดูสิเขาตั้งใจนะ
ดีว่ามาส่งก่อนทัน2 วัน พอลืมโอนตังค์ให้เจ้าของร้าน
ครับลุ้นอยู่ใช่ไหมว่าจะมาทันคริสต์มาสหรือเปล่า
ใช่ครับ
โอเคไม่เป็นไรต้นคริสต์มาสอันเนี้ยเขาติดแกมแต่ต้นคริสต์มาสอันนั้นติดอยู่ในใจแล้วนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะ
ตอนนี้ก็ติดเหมือนกันครับติดคอแล้วพี่
อะไร คุณเห็นรูปที่เขาลงไว้แล้วใน IG ทั้งคู่เลยน่ารักนะเป็นบรรยากาศแบบ happy time แล้วก็เจอเพื่อนๆใน LAZ1 ด้วยนะครับแต่พี่ชอบมากรูปที่2โดยเฉพาะรูปที่2ดีมากเลยทั้งคู่เลย กอดคอเปิดไปตอนแรกดู IG ต้าห์อู๋ นึกว่าเขาถ่ายกับกระจกหน้าเหมือนกันมากเลยนะฮะ แล้วมันบังเอิญหรือเปล่าฮะรูปที่2ต้องเป็นรูปคู่เหมือนกันเลย ไปดูไปดู เป็นรูปคู่เหมือนกันเลยรูปที่2
ก็ขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับปกป้องให้ทุกคนมีความสุขยังไม่ได้อวยพรใช่ไหม
ยัง ไม่เข้าตรงนั้นนะยังไม่เข้าตรงนั้นนะครับน่ารักน่ารักเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับมาพูดถึงมันเผื่อใครแบบได้เป็นไอเดียไงมาช็อปกันได้ที่สยามพารากอนแห่งนี้นะครับสุดท้ายอวยพรอวยพรปีใหม่ก่อนอวยพรปีใหม่
ครับ
ครับถึงเวลาแล้วฮะ
โอ้ อวยพรปีใหม่จริงๆก็ผมแค่ไม่หวังอะไรมากผมขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เวลาออกไปตรงไหนเนี่ยขอให้แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอันนี้ผมพูดจริงๆเพราะว่าแบบผมอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตในช่วงปีใหม่แบบมีความสุขแบบมีความสุขจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับทุกคน
ครับผม
มีแต่สิ่งที่ดีๆนะครับผมแล้วก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆไปเจอกับคนที่คุณรักเป็นการ refresh ตัวเองใหม่นะครับผมแล้วก็เริ่มต้นปีแบบขอให้แบบปังๆไปเลยครับ
ว้าว ดี
เย
ส่งเสียงกับออฟโรดหน่อ้ ยต้าอู๋ครับต้าอู๋ครับต้องพนมมือรอเลยไหมฮะ
ยังครับ
ยังนะยังนะ
ก็เอาง่ายๆขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันนะครับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดสิ่งอื่นใดนอกจากความสุขเพราะฉะนั้นก็หาความสุขของตัวเองให้เจอปีนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังหาความสุขไม่เจอเราลองตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อนแล้วกันเริ่มจากสิ่งเล็กๆรอบตัวข้างกาย
ครับ อ่าฮะ
บางทีความสุขมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันยิ่งใหญ่อะไรมากมายแต่มากกว่านั้นครับก็อย่าลืมนะครับผมตั้งเป้าหมายว่าอนาคตอยากทำอะไรนะครับข้ามปีนี้ไปนะครับสิ่งที่เข้ามาแล้วก็ขอให้มันผ่านไป
อ่าฮะ อ่า
นะครับก็สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่ออฟโรดบอกว่ามันคือเรื่องของสุขภาพความปลอดภัยแล้วก็ชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นนะครับขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเทวดาประจำกายเจ้ากรรมนายเวรโปรดได้ให้อภัยนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องให้ทุกคนนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะจากเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมปรารถนาแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยธรรมชาติภัยทั้งปวงภัยรอบกายคนอะไรคิดไม่ดีขอให้เขาแพ้ภัยตัวเองขอให้ตัวเองมีความสุขจงเป็นคนดีสาธุ
สาธุ
สาธุ
ตายแล้ แม่
ครับ
ยังไงซิ
ก็จริงๆอ๋อ
เราจะได้ชมเมื่อไหร่ฮะคุณหนูพิมพ์
โอ้โห
บอดี้การ์ดทัน เมื่อไหร่ดี
โอ้โห นี่ไง คือถือว่าทำการบ้านมาดีนะครับ
ครับ แน่นอน
ติดตามจริงๆก็เดี๋ยวปีหน้านะครับผมน่าจะช่วงไหนพี่
ครับผม
ประมาณ quarter ขึ้น quarter ที่ 3 ครับ
ก็ตอนที่3เดี๋ยวรอดูช่วงนี้ก็เริ่ม process ไปแล้วครับ
แต่เห็นเหมือนเวิร์กช็อปป่ะล่าสุดที่เขาใส่แว่นดำแล้วเขาก็อย่างเงี้ยถือปืนขึ้นมาชอบไหมบอดี้การ์ดหมอลำแบบนี้ชอบไหม
จะมี work ชอบครับ
ระหว่าง ไม่จะถามว่าระหว่างหมอลำกับหมอนี่ชอบอันไหนฮะ
หมอนี่ดีกว่าครับ เพราะว่าเขาลำเก่งด้วย
เนาะ
ใช่
เก่งทุกอย่าง
เก่งทุกอย่าง
แต่ว่าผมบอกเลยนะ
จริง
พอผมมีตำรวจอะโจรไม่ต้องมาแล้ว
เพราะว่า
ผมจะเป็นโจรเองเพราะผมจะเป็นคนเดียวที่รัก
เฮ้
เฮ้ย
ย
ลักขโมยหัวใจเฮ้ย
เฮ้ยแต่ถ้าไปลักทรัพย์เขานี่ผิดศีลนะ
เอา
ใช่ไหมฮะศีลข้อ2นี่คือห้ามลักทรัพย์แต่ศีล
ครับ
ครับ
ข้อไหนครับห้ามลักคุณ
โอ้โหพี่
ไม่แปลกใจเลยทำไมเขาเป็นคุณพ่อลูกอ่อนแล้วเนี่ยโอ้โห
คลังมุกของพี่นะ
มุกเยอะ
เพื่อนน้องสองคนพี่มีความสุขครับพี่จัดให้เลยใช่ไหมนับดาวมีความสุขไหม
ครับ
ก็รอติดตามซีรีส์ของทั้งคู่ได้แล้วก็ผลงานอื่นๆด้วย
ใช่ครับ
เนาะ
แน่นอนมีแน่นอน
มีแน่นอนครับ
รอติดตามในปีต่อไปเนาะ
ครับปีต่อไป
ใช่ครับ
2025 โอเค อ่ะมาเดี๋ยวตอนนี้เรามาเก็บภาพกันดีกว่าฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับถ่ายรูปกันดีกว่าทุกคนมาเลยโอ้วันนี้สนุกมากๆเลยนะครับได้พูดคุยกันด้วยแล้วก็นี่ได้พรจากต้าห์อู๋แล้วก็ออฟโรดด้วยนะฮะ